เอาละครับทุกคนผมณตอนนี้ผมให้ทุกคนดูกันดีกว่าว่าในหน้าจอผมเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆไหมทุกคนแล้วสิ่งสิ่งนี้ผมบอกให้ทุกคนว่ามันคือเกี่ยวกับคลิปวันนี้ครับทุกคนผมให้ทุกคนหาไปในสาม สอง หนึ่งโอเคครับหมดเวลาครับทุกคนนี่เลยผมมี lucky ถึงสิบสองก็คือมีคูณ สิบสองจุดหนึ่ง ให้ผม แล้วคลิปวันนี้ผมจะมาสอนให้ทุกคนมี lucky เยอะถึงคูณสิบนั่นเองเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเปิดคลิปกันว่าโอเคครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีคนไทยในจีเดียต้องขอกราบสวัสดีวิลเลสโกตัวเด็กคนนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Plants versus. Brainrot วันนี้จะมาสอนคูณเรื่องของ Lucky แล้วก็มาแอคอะไรนิดหน่อยไม่ใช่เอามาอธิบายนี่ทุกคน บ้านเรา แหม มีการแบบเปลี่ยนไปนิดนึงก็คือตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนเอาเป็น Rose Brainrot Carrot มาแทนละ Rose Mister Carrot อะไรเนี่ยเอามาใส่แทนแล้วตอนนี้ผมสามารถทำเงินได้ต่อวินาทีคือหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่นั่นเอง ถือว่าเยอะเอาเรื่องนะทุกคนแล้วก็ตัวละครพวกนี้ผมก็แจกคนดูบางส่วนไปแล้วเนาะก็คือมีน้องๆเข้ามาในเซิร์ฟวีนะผมก็ให้ นะเดินเข้ามาเข้าทุกคนอ่ะเข้าเซิร์ฟวีผมมาได้นะมาขอกันได้มาแต่ขอดีๆเนาะไม่ใช่แบบมาเฮ้ยพี่งูงี้คือพี่อยากให้แบบมาขอดีๆเนาะเมื่อวานมีน้องคนนึงมาขอกันแบบโอ้โห พี่ไม่รู้จะอะไรเงี้ยแล้วโอเคเดี๋ยวพี่ขอเอามังกรนี่ไปแจกก่อน มังกรนี่พี่มีมันมันไม่ได้หายากมากทุกคนมันแล้วแต่น้ำหนักด้วยเอ่อน้องน้องคนนี้เนี่ยโอเค อ่าให้ไป มันไม่ใช่ตัวดีแต่ก็ไปไป เห็นปะ ดีกว่าพวกนี้ไม่เท่าไหร่เอาบั๊กแล้วนะ <laughs> มังกรบั๊กละแล้วทุกคนลองสังเกตดูดีบ้านผม <laughs> มีรถถังยักษ์มาด้วยคือผมปลูกเล่นๆนะ คือไอคลิปที่แล้วอ่ะผมลองใช้สูตรต้นยักษ์ก็แม่งไม่ได้อันนี้ปลูกเล่นๆแม่งยักษ์จริง อันนี้ก็ปลูกเล่นๆเลยทุกคนคือเราก็แค่ไม่ต้องไปอะไรมากคือเราก็ปลูกขายปลูกขาย แล้วตอนนี้ผมจะมาอัปเดตนะว่าผมอ่ะมีโอกาสติดหนึ่งอันดับติดอันดับหนึ่งในร้อยของทั่วโลกอยู่นะเพราะตอนนี้เงินอ่ะทุกคนเห็นปะแค่แปดร้อย บี ผมยังพอมีหวังอยู่มั้ง น่าจะพอมีหวังอยู่แล้วก็เรื่องการ defense อ่ะผมว่าอันนี้ผมมีหวังมากสุดละ defense กับ money อ่ะส่วน plant เนี่ยผมขี้เกียจ อ่าผมอ่าสอนเขาดูแล้วกัน plant อันนี้คือให้ทุกคนอ่ะปลูกต้นไม้ ใช่ทุกคนคือทุกคนต้องปลูกปลูกอ่ะ ปลูกวางไปแล้วก็ขายปลูกขายปลูกขายไปเรื่อยๆทุกคนจนกว่าจะครบสี่พันอ่ะถึงจะติดอันดับ สี่พันอ่ะสี่พันสี่ สี่พันห้าอ่ะ แล้วก็เงินอ่ะก็คือเก็บเงินแค่นั้นเลยแต่ถ้าเราถ้าเรา rebirth แล้วมันก็หาย defense ก็คือการ กำจัดศัตรูให้ครบสี่แสนตัวซึ่งผมคนดูสงสัยเออคนดูหลายคนน่าจะสงสัยว่า พี่ผมจะดูยังไงอ่ะพี่นี่กดมาเลยตรงฟันเฟืองนี่แล้วกดมาดูที่ stat เห็นไหม มันมีบอกอยู่ผมปลูกต้นไม้ไปร้อยหนึ่งอีกยาวไกลอันนี้ brainrot ที่ผมกำจัดไปก็คือหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสิบเจ็ดตัว อันนี้คือเป็น lucky boost แล้วก็มีบอกด้วยว่าผมจ่าย Robux ให้กับแบบนี้ไปกี่ตัวเอ้ยไปไปกี่ตัว <laughs> ไปกี่บาทอ่ะ ใช่ปะศูนย์อันนี้ lucky boost อ่าโอเคเราก็ ขอ lucky boost ขอยังไม่พูดกันขอแบบ <laughs> ไว้ท้ายคลิปดูที่คนดูมันจะดูจริงไหม เห็นไหมตอนนี้บ้านผมมังกรสองหมื่นหนึ่งนะระดับ rainbow rainbow คือสองหมื่นหนึ่ง up แต่ส่วนในตัวของนีออนอ่ะอ่าเนี่ยนีออนเจอละตัวของนีออนเนี่ยมันทำได้ประมาณเท่าไหร่วะหนึ่งหมื่นแปด โอ้แสดงว่าเรน rainbow นี่ทำกันได้เยอะนี่ทุกคน แล้วคนเห็นตัวอะไรไหม นี่เลยไอ้เจ้าแมวตัวนี้ทุกคนผมเปิดได้ในไข่มีมเนาะ ผมมาเปิดหลังอัดคลิปที่แล้วไม่กี่นาทีเองทุกคนแล้วมันก็ได้ นี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากอันนี้เลยมีม ผมบอกเลยว่าแบบเนี้ยไอ้มีม lucky มีมมีม lucky egg น่ะไม่ต้องไปซื้อทุกคนไม่ต้องไปเติมมันมาง่ายมันมาง่ายกว่าไอ้นี่อีกมันมาง่ายกว่าไอ้ ไอ้อะไร secret อีก secret egg อะแม่งมาอย่างง่ายผมเลยอยากจะบอกทุกคนว่าไอ้ meme egg อ่ะวันหนึ่งทุกคนตกประมาณยี่สิบฟองต่อวันนะ ถ้าทุกคนมีตัวดีๆอ่ะมันจะได้มากกว่านี้มันอยู่ที่ตัวละครทุกคนเนาะแล้วก็ lucky ตรงนี้ด้วยโอเค แล้วก็ ในส่วนของ plant อันนี้ผมแนะนำอีกนิดนึง เพราะผมได้สังเกตมาด้วย ทุกคนอ่าลองสังเกตดูนะ มีต้นไม้มาใหม่อันหนึ่งคือ mythic ซึ่ง mythic ตัวนี้ อ่ะผมเอาวางให้ดูนะ ผมเก็บมาเก็บมาหลายอันแล้วผมปลูกแล้วเก็บมาหลายอันแล้ว damage พันเก้า อ่าผมขอ search เลยกันเนาะ grape พันอันนี้เท่าไหร่พันเจ็ดพันเจ็ด อ่าหมดแล้วมั้งอ่านี่อันนี้พันเจ็ด ทุกคนลองสังเกตดูนะมันแค่พันเจ็ดแล้วอ่าผมให้ดูแตงโมนะ สามพันหนึ่ง คือมันก็มีโอกาสที่ตัวเอพวกเนี้ยมันจะได้โหดกว่านะแต่ว่า ผมลองแล้วทุกคนไอแตงโมเนี่ย <laughs> อันเนี้ยติดทองแล้วมันก็ใหญ่เข้ามานิดนึงเก้าพันอ่ะ อันนี้คือเป็นตัวที่น่าจะใหญ่อย่างเดียวไม่ติดสถานะสามพัน ไอตัวพวกเนี้ยขนาดใหญ่นะทุกคนใหญ่ไม่ติดสถานะนะยังได้แค่สองพันเองผมเลยบอกว่าเอาตังค์อ่ะสองล้านเนี่ยสองล้านห้าไปซื้อแตงโมเดี๋ยวทุกคนได้ได้สองตัวแล้ว <laughs> คุ้มกว่าเยอะแล้วเราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงอย่างนี้ด้วยเพราะมันแบบเบืองมากทุกคน แล้วก็ไอตัวของไอตัวต้นไม้กินคนอ่ะ แนะนำทุกคนซื้อมาฟิวเฉยอย่าไปซื้ออย่าไปซื้อเอามาวางทำไมทุกคนอ่ะผมพาไปดู damage สองพันเก้า สองพันเก้า สองพันสอง อันนี้สองพันเจ็ด แล้วให้เราย้อนกลับไปดูทุกคนอันนี้สองล้านห้าอันนี้ห้าล้าน เราสามารถซื้อต้นเนี่ย ได้ประมาณเราสามารถซื้อต้น coconut tank เนี่ยถ้าแทนที่เราจะไปซื้อตัวนี้ได้ห้าต้น ใช่ทุกคน <laughs> คือผมแล้วตัวนี้มันก็ไปฟิวต่อได้แต่มันจะไม่ดีเท่าตัวนี้ตัวนี้เหมาะไปฟิวมากกว่าแต่เราใครที่บ้านรวยแล้วก็คือซื้อซื้อไปใช่ผมซื้อไปฟิวอะไรเล่นๆไปเอาไปแจก ส่วนคนใช่ไหมเอาผมไม่ด่วน coconut tank น่ะอ่า damage พันห้าใช่ปะ damage พันห้า damage สองพัน damage พันห้าใช่ไหม สี่พันสอง อ่าทุกคนสงสัยว่าไอ้นี่มันก็ดีกว่าแล้วนี่พี่ถ้ามันติดสถานะเรือทองแต่ทุกคนคิดเอานะทุกคนสามารถซื้อได้ห้าตัว ห้าตัวทุกคน แต่ มันไอตัวนี้ได้แค่ตัวเดียว ห้าตัวอ่าผมให้เลยขั้นต่ำก็ห้าพันแล้วอันนี้ไซส์ธรรมดาสองพันเก้า ก็คืออันนี้ผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะแต่ใครที่บ้านรวยแล้วก็ซื้อๆไปเถอะ อันนี้แค่มาขัดเวลา เพราะผมรอบอสเกิดแล้วผมจะอธิบายทีเดียว แล้วก็อ่ามันมีเรื่องที่หลายคนเข้าใจผิดผมมาพูดอีกนิดนึง คือ ตอนนี้ ตัวเข้าใจผิดกันเยอะมากว่า เอาตัวของอ่าเอาตัวสมมติอ่ะผมเอาตัวแครอทเนี่ย เอาแครอท มาผสมกับไอตัวของโรสทาเล่อ่ะผมเปิดให้ทุกคนดู ไอตัวสองตัวตัวส่วนตัวส่วนของตัวนี้อ่ะ ผมเอาตัวมิสเตอร์แครอทมาผสมอ่ะ ต่อให้มันเป็นตัว rainbow ทั้งคู่นะคน มันก็ไม่มีมันก็ไม่มีโอกาสมันไม่ใช่ดิมันไม่ได้เพิ่มโอกาสให้ได้ให้เราได้ตัวโรสมิสเตอร์แครอทเป็นสีทองนะคน แล้วก็บางคนก็เชื่อว่าอ่าถ้าเราเอาไปผสมนะทุกคนสองตัวน่ะคือเราเอาสองเนี่ยไปผสมอ่ะมันจะได้ตังค์เยอะขึ้นไม่เกี่ยวมันอันนี้ผมพูดเลยว่ามันไม่เกี่ยว คือมันอยู่ที่ดวงล้วนๆ ก็คือผมเลยแนะนำว่า เอาตัวตัว damage สี่ห้าพันสี่พันเนี่ยเอาไปนั่นดีกว่าถ้าขึ้นหลักหมื่นแล้วเออเก็บไว้ก่อนเชื่อผมขึ้นหลักหมื่นแล้วเก็บไว้ก่อนส่วนสี่พันอะไรเงี้ยเอาไปเอาไปดีกว่าเชื่อผมเอาไป ย่อยดีกว่า ผมก็ไปย่อยแล้วแต่ผมรออันนี้ก่อน คูณสิบมาพอดีโอ้ไม่ทันแล้วไปละมาดูครับต้นบอสเนี่ยเป็นตัวอะไรก็คือเป็นมังกรแหละผมรู้แล้วว่ามันเป็นแบบสถานะอะไรมา สี่เก้าเก้าห้าร้อย เลือดสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเป็น diamond เหรอเออเหอะ น่าจะได้สักประมาณหมื่นกว่าบาท ต่อวิ อ่ะทุกคนดูนะตรงนู้นสิบสองจุดหนึ่งนะทุกคนคูณสิบสองจุดหนึ่ง ผมรอตัวนี้โดนกระตืบกันเรียบร้อย สิบสองจุดสองใช่ครับทุกคนวิธีการเพิ่มของมันก็คือการฆ่าบอสไปเรื่อยนั่นแหละทุกคนคืออย่างนั้นเรื่อยๆทุกคนผมก็เปิด เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ก็ได้มาสิบคูณสิบสองอะแล้วมันก็จะมีตัวพวกนี้ออกมาเยอะเลยพวกนีองนีออนนะ แล้วมันก็ได้ไข่มาได้ไข่มาละ มาดูกันไข่ได้อะไรแต่ตรงนั้นน่ะไม่เกี่ยวกับไข่นะไข่สวนไข่นะ <laughs> บูธมันไม่เหมือนกัน ไอ้บูธตรงนั้นมันมันช่วยแค่ตรงนี้ทุกคนทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่ามันช่วยอื่นมันช่วยแค่ตรงนี้ มันไม่ได้ช่วยเรื่องของฟิวไม่ได้ช่วยของเรื่องการปลูกต้นไม้ไม่ได้ช่วยของเรื่องเกียร์เรื่องต้นไม้เรื่องสัตว์เรื่องอะไรมันไม่ได้เกี่ยวเลยเนาะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเป็นไงบ้างผมสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะได้ความรู้ไปเล็กน้อยนะครับเพื่อนโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน see you next time ไว้เจอกันใหม่ผม บ๊ายบายครับ